สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านกลางทุกท่านครับผมนายสอนอินแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลาง ช่วงนี้ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับหรือว่าปีใหม่เมืองอ่ากันแล้วนะครับในส่วนของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ก็ได้กำหนดจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่เมืองขึ้น ที่เทศบาลตำบลบ้านกลางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันอังคารที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานที่จัดงานครับที่สำนักงาน เทศบาลตำบลบ้านกลางเฮา โดยมีกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าเวลาประมาณเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับจะได้ เปิดกาดคนเมืองรับจ้างจับจ่ายซื้อครัวของกินพื้นเมือง มีผ้าสิ้นผ้าสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน หลากหลาย มีขาย ตลอดทั้งวันนะครับ กิจกรรมสาธิตการเขียนเทียนบูชาสาธิตการตัดจ้อตุงนะครับ ที่จะเอาไปปักเจดีย์ทรายนะครับ แล้วก็ยังมีการชมการแสดงผู้สูงอายุ พร้อมมอบใบประกาศให้กับผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีการแข่งขันลาบลีลาที่เป็นไฮไลท์ของงานนะครับสีสันของงานโดยจะมีสลาลาบในตำบลบ้านกลางเฮามาร่วมประชันฝีมือกันนะครับช่วงบ่าย จะมีขบวนแห่ส่งน้ำพระพุทธรูปตึงสิบสองหมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนได้ร่วม ส่งน้ำพระ เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยจะเริ่มจัดตั้งขบวนแห่ส่งน้ำพระพุทธรูปในเวลาประมาณบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับที่บริเวณทางเข้าศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีตำบลบ้านกลางเขาและจะเคลื่อนขบวนมาตามถนน เส้นทางบ้านกลาง กาดอินทร์เข้าสู่สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกลาง โดยพี่น้องประชาชนสามารถนำน้ำข้าวมิ้นส้มป่อย มารอส่งน้ำพระพุทธรูปเพื่อ ความเป็นสิริมงคลในประเพณีปีใหม่เมืองระหว่างทางขบวนผ่านได้นะครับเมื่อขบวนมาถึงบริเวณสำนักงานแล้วจะได้ประกอบพิธีนะครับก็มีพิธีสามีจีกรรม รดน้ำดำหัวคณะสงฆ์ทุเจ้าในตำบลบ้านเฮานะครับแบบเบาโบราณล้านนาเฮานะครับแล้วก็มีพิธีสุมาคารวะรดน้ำดำหัวคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุในตำบลบ้านกลางเฮาเป็นต้นนะครับดังนั้น จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีบ้านเฮือนตามเส้นทางที่ขบวนแห่ผ่านนะครับตามเส้นทางบ้านกลางกาดอินทรร่วมส่งน้ำพระพุทธรูปเพื่อความเป็นสิริมงคลร่วมตกแต่งประตูบ้านให้สวยงามตามประเพณีแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองเนอะและขอเชิญร่วมงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่เมืองตำบลบ้านกลางในวันอังคารที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเริ่มตั้งแต่เวลาเก้าโมงเป็นต้นไปที่บริเวณหน้าอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกลางของเฮาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับก็ในนามของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะครับขอกราบเรียนเชิญพี่น้องที่เป็นที่ฮักทุกท่านนะครับในตำบลเฮามาร่วมกิจกรรมกันเพื่อบ่ให้อ่ามันลืมเหี่ยยังฮีตยังฮอยประเพณีของเฮานะครับสืบสานต่อไปเพื่อลูกเพื่อหลานเฮาจะได้ฮู้นะครับว่าปีใหม่ปีหนึ่งเนี่ยคือปีใหม่เมืองเนี่ยเป็นอย่างพ่องนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับครับขอบคุณนะครับ